สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าของ Mizuno นะครับ ตัวนี้จะเป็น Mizuno Wave Stealth หก นะครับ และสีนี้เป็นสี Original นะครับ ผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกว่าคลิปมันจะไกลไปแล้วนะครับ แล้วบางทีก็หายาก ผมเลยเอามารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งรีวิวสี Novel Retro ไปนะครับ สีขาวๆเทาๆอ่ะนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาสี Daybreak นะครับ สีขาวส้มที่เพิ่งลงในเพจไปนะครับนะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสี Original นะครับ สีขาวแดงดำนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้าสไตล์ All Around นะนะครับ เป็น All Around Type นะครับนะฮะแต่ว่ารองเท้าเนี่ยมีความนุ่มและระบบ safety ที่ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับนะฮะของญี่ปุ่นเองเขาก็จะมีคู่มือนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นมาให้ก็แยกชัดเจนนะครับ ระหว่างเกรด Japan กับ Worldwide นะครับในนะฮะตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับผมดูแล้วว่าจริงๆแล้วเป็นรองเท้า All Around Type นะครับ แต่ว่านุ่มและ safety นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวพื้นนะครับเป็น Dimension Groove นะครับ ตัวพื้นเนี่ยเป็นยาง non marking เนี่ยแต่เขาจะแบ่งเป็นเส้นเห็นไหมนะครับเนี่ยตรงปลายเท้าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นเส้นเส้นเลยนะครับ เวลาเราก้าวเนี่ยมันจะลื่นไหลกว่าเดิมนะครับนะฮะเขาจะแบ่งเป็นช่องช่องช่องนะครับนะฮะเวลาเหยียบเขาก็จะมีจุดที่จุดที่งอนะครับนะฮะตรงนี้เขาก็จะทำให้เรางอเท้าได้เยอะขึ้นนะครับ วิ่งวิ่งได้ไหลลื่นขึ้นนะครับ แล้วตัวสีแดงเนี่ยนะครับเป็นตัว Wave นะครับ ตรงส้นเท้านะครับไปจนถึงปลายเท้าเลย และตรงกลางก็ยังเป็น Wave นะครับ ตัวนี้รองรับอุ้งเท้า เส้นกลางฝ่าเท้าป้องกันการเกิดรองช้ำนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับตั้งแต่ส้นเท้าไปจนถึงปลายเท้านะครับ และสีดำกับสีเทาเนี่ยเป็นโฟมนะนะครับเพราะฉะนั้นตัว Wave เนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวโฟมสองชั้นไหมเขาจะแบ่งเป็นชั้นเลยนะสองชั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นโฟมนะครับ ผมถึงบอกว่าพื้นรุ่นนี้นะครับ safety ดีแล้วมีความนุ่มมากๆ ทั้งๆที่เป็นรองเท้าสไตล์ all around นะครับนะฮะตัว Wave เนี่ยตรงนี้มีความนุ่มนะนะครับ Wave ตรงกลางเขาจะเกิดช่องว่างตรงนี้นะครับ แล้วตัวรองเท้าจะมีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็มีสปริงในตัวนะครับ ซึ่ง Energy Return เขาดีมากๆนะครับ เวลาลงเหมือนมันจะเหมือนโช้คอะใช่ไหมนะครับ มีความเด้งความคืนตัวที่ดีนะครับนะฮะตัว Wave เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ ไม่ใช่มีแค่ความนุ่มนะ ตัว Wave จะช่วยให้เราลงพื้นได้เสถียรนะครับ ตัวไม่เซไม่เอียงนะครับ บางทีเราไปเจอรองเท้าที่มันแบบนุ่มๆเกินไปนะครับนะที่มันไม่ค่อย firm เนี่ยเวลาลงพื้นเนี่ยนะครับ บางทีมันยุบมันยวบนะครับทำให้เราเซ และการออกตัวครั้งต่อไปมันก็จะยากนิดนึงนะครับก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Wave เนี่ยจะทำให้เท้าเราเสถียรนะครับ และยังยาวมาถึงปลายเท้าล็อกหน้าเท้าตรงนี้ด้วยนะนะครับ ซึ่ง safety ดีมากๆ ตัวนี้จะช่วยกันข้อเท้าพลิกแบบนี้เลยนะนะครับเนี่ย บางทีเดี๋ยวบางจังหวะเราตี overhead หรือไปตีข้างนะครับนะจังหวะเนี่ยต้องใช้ข้างเท้าด้านนอก ถ้ามันพลิกไปอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ เจ็บได้เลยนะครับเนี่ย บางทีเนี่ยพลิกไปเงี้ย ถ้าเกิดไปเจอรองเท้าที่ดีๆเนี่ยนะครับ ผม confirm ได้เลยว่ามันจะดีดกลับเลยนะครับนะหลายคนแล้วครับเจอแล้วรองเท้าดีดกลับเองนะครับ โชคดีถ้าเกิดพลิกแล้วมันก็จะบวมอยู่แค่เนี้ยนะครับนะฮะอันนี้คือถือว่าโชคดีแล้วนะนะครับ ถ้าไม่มีระบบ safety ด้านข้างนะครับเนี่ยบวมใครที่เคยเจ็บเคยบวมเคยพลิกตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้หยุด หยุดเล่นก่อนนะครับ สัก สอง เดือน สาม เดือนรักษาเท้าให้หายนะครับ ถ้าคุณยังฝืนเล่นอยู่นะครับ โอกาสที่จะเป็นพังผืดมีสูงนะครับ เพราะว่ามันอักเสบอะแล้วยังใช้อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็บางคนก็ไปใส่ ankle บ้าง บางคนใส่ตัว safe ข้อเท้าบ้างนะครับ คือมันช่วยแค่ระยะสั้นๆที่เราเล่นเท่านั้นเลยครับนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นพังผืด แล้วก็ ถ้าฝืนต่อไปนะครับ ข้อต่อตรงนั้นนะนะครับ มันจะไม่ไม่แข็งแรงเท่าเดิมแล้วผมเคยผมเป็นนะนะครับ คือเป็นแล้วเมื่อก่อนไม่รู้อ่ะ ก็ยังเล่นอยู่นะครับ ก็ยังเจ็บ เจ็บแล้วก็ทุกวันเนี้ยนะครับ ข้อเท้าก็เลยไม่ได้ไม่แน่นเท่าเดิมนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อเรามันมีพังผืดไปแล้วนะครับนะฮะ แล้วพอไม่แน่นเท่าเดิมเนี่ยโอกาสที่มันจะกลับมาเจ็บแป๊บๆนานๆที่จะเจ็บสักทีนะครับ มีสูงมากนะครับ แล้วก็ข้อเท้าเนี่ยก็ไม่แข็งแรงเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับพลิกไปเนี่ยนะครับ ก็มีสูงกว่าเดิมกว่าที่ไม่เคยเป็นนะครับนะฮะเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าถ้าถ้ามันบวมขึ้นมานะมันเจ็บขึ้นมานะแนะนำให้หยุดจริงๆนะครับ ขนาดนักกีฬานะนะครับ ระดับโลกเองบางคนเขายังแบบ ไปตี overhead บ้างลงขาข้างเดียวแล้วแบบมันยุบยุบลงไปบางทีกล้ามเนื้อ จังหวะนั้นนะอาจจะเป็นอุบัติเหตุกล้ามเนื้อที่มันหลอยลงไปก็ได้นะครับ หรือจังหวะที่มันพลิกนะครับ หรือรองเท้าเนี่ยลงมาแล้วเขาไม่ได้ safety ที่พอนะครับนะ เพราะนั้นพลิกมาทีเนี่ยยุ่งเลยนะครับ เพราะนั้นรองเท้ารุ่นนี้ถึงบอกว่าระบบ safety เขาดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเท้าเองนะครับ ตัว Wave ที่ล็อกข้างเท้า หรือจะเป็นตัว heel cup ตัวเนี้ยนะครับนะครับ แข็งแรงมากนะครับ แต่ก่อนก็จะมีนักกีฬาหวังหลินนะครับ ที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็ลงขาข้างเดียวตอนนั้นเหมือนกัน แล้วก็ยุบไปนะครับ พอเท้าพลิกไปเนี่ยเข่าเขาเนี่ยพลิกแบบนี้เลยวันนั้นผมเห็นนะครับ คือได้ดูการดูเขาเล่นนะครับพลิกไปแล้วโอ้โห ร้องลั่นกลางคอร์ตเลยครับนะปัจจุบันก็จะเป็นมาลินนะครับแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะกลับมาลงสนามแล้วนะครับก็เอาใจช่วยนะ ก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างนักกีฬากล้ามเนื้อแข็งแรงฝึกซ้อมหนักขนาดนั้นเขายังพลิกได้เลยนะครับเพราะนั้นกล้ามเนื้อเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะนะครับนะหรือบางทีเนี่ยแข็งแรงก็บางจังหวะอุบัติเหตุอ่ะมันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะครับแต่ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยอะไรที่มัน safety ได้เราก็ควรจะ safety ให้ร่างกายเรานะครับเพราะว่ามันพลิกไปแล้วแล้วมันเจ็บไปแล้วเนี่ยมันมันจะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยมันยากมากนะ นะครับบางคนเนี่ยไปผ่าเข่ามาสองปีสามปีนะครับมาหาผมอีกทีก็คือขอรองเท้า safety ดีๆลง support ดีๆเลยนะครับเพราะว่าเคย ไปผ่าเข่ามาแล้วนะครับคือต้องหยุดตีแบดไปตั้งหลายปีนะครับนะฮะก็อันเนี้ยทั้งค่ายาทั้งต้องหยุดเลยนะครับไม่คุ้มเลยนะครับ ดูฮิลครับตัวนี้นะครับเขาจะช่วยเรื่อง balance บางคนยืนเข่าเอียงด้านในบางคนยืนเข่าเอียงด้านนอกนะครับตัวนี้ช่วย balance ข้อต่อเรานะครับเนี่ยเข่าเราเป็นอย่างนี้ไหมถ้าเกิดยืนเอียงข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้บางคนจะเจ็บเข่าด้านในนะครับเจ็บตรงนี้นะครับนะเจ็บเข่าด้านในเพราะว่า ใช้แรงกระแทกอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับเพราะมันใช้นานๆเนี่ยนะครับตรงน้ำในเข่านะครับตรงจอยเนี่ยนะครับนะมันสึกไปเรื่อยๆนะครับกล้ามเนื้อเรานะครับ นะฮะช่วยพยุงได้ไม่ไม่ ไม่ไม่เท่าไหร่ละถ้าเกิดเราอายุมากไปแล้วนะครับนะฮะซึ่งถ้าตรงนั้นนะมันค่อยๆสึกไปสึกไปต้องไปกินอะไรคอลลาเจนเสริมข้อนะครับนะซึ่งมันจะมันก็ไปแก้ที่ปลายเหตุละนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งแต่เริ่มเนี่ยนะครับเราควรจะหารองเท้าที่มัน support ดีๆ balance ดีๆนะครับนะเพราะมันไม่ได้ส่งผลแค่เข่านะบางคนก็เป็นที่หลังเป็นที่คอนะครับเห็นว่าบางคนเนี่ยก็ยืนเอียงไปเลยนะครับเดินเอียงไปคือ จะสังเกตได้ว่าคน อายุเยอะๆเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยรองเท้าเขาไม่ได้เทคโนโลยีดีเท่านี้นะนะครับก็พันแข้งพันขาพันหลังนะครับเพราะว่ารองเท้าเขาไม่ได้ support เหมือนทุกวันนี้นะครับหรือบางคนเนี่ย คือรองเท้าอะไรก็ใส่ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับเหมือนเหมือนกันหมดใช่ครับใส่ได้แต่ว่าระยะยาวๆเนี่ยนะครับนะฮะร่างกายมันเสื่อมไปเรื่อยๆนะนะครับเสื่อมไปเรื่อยๆบางคนก็เจ็บเข่าเจ็บหลังนะครับปวดไปยันคอเนี่ยนะครับนะฮะเป็นที่เท้าเราเพราะเท้าเราเนี่ยเส้นประสาททั้งนั้นนะครับนะเส้นเอ็นนะครับต่างๆข้อต่อต่างๆเนี่ยนะครับ คือเราเนี่ยเลือกที่จะเล่นกีฬาแบดมินตันรักในกีฬานี้แล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องถนอมร่างกายนะครับช่วยปกป้องเขานะครับ จะได้เล่นกีฬานานๆใช้งานได้นานๆนะครับนะอายุเยอะไปจะได้ไม่ต้องเดินขยกขยกไปตีแบดนะครับผมเห็นบางคนเนี่ยนะครับนะมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งนะนะครับคือขาเนี่ยวิ่งไม่ไหวแล้วนะครับแต่มือยังมือยังเก๋าอยู่นะครับใช้มือตีให้ให้เด็กวัยรุ่นก็วิ่งนะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นหรอกครับนะเพราะว่า เข่าเข่าอะไรวิ่งลำบากทุกวันนี้เดินใช้ชีวิตก็ยังลำบากเลยนะครับเพราะฉะนั้น สมัยก่อนเนี่ยอาจเทคโนโลยีอาจจะไม่ดีเท่าสมัยนี้นะนะครับแต่สมัยนี้เขาเทคโนโลยีดีแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ถนอมร่างกายเรานะครับปกป้องเขาหน่อยนะครับนะแก่ไปไม่ต้องไปกินคอลลาเจนเติมจอย <laughs> นะครับนะปวดเข่าไม่ใช่เรื่องเล่นนะนะครับบางคนก็หยุดไปเป็นปีนะครับอันนี้อันตรายมากๆนะครับช่วยถนอมร่างกายนะครับตัวนี้นะครับใช้ลากเท้านะเวลาเราตีแบตเราก็จะเบรกตรงนี้นะครับไปจนถึงปลายเท้าตรงนิ้วก้อยนะคือใครที่ชอบนิ้วก้อยทะลุเขาหุ้มมาให้แล้ว <laughs> นะครับเนี่ยตรงนี้ใช้เบรกนะครับแต่ก่อนจะไปโดนตรงนั้นนะครับเนี่ยขอบตรงนี้ขอบยางเขาทำเกินออกมาหน่อยหนึ่งนะครับจะก็ช่วยเบรกด้วยนะนะครับส่วนปลายเท้าเนี่ยนะครับตัวนี้เขาจะหุ้มขึ้นมาสูงหน่อยนะครับ ป้องกันนิ้วเท้าชนแล้วก็ยังช่วยเบรกด้วยนะบางคนใช้ปลายเท้าเบรกเนี่ยตรงนี้เป็นรูไปเลยนะครับอย่าง เห็นชัดๆเลยปัจจุบันก็ลีเคนยิวนะครับนะใช้เบรกตรงนี้นะครับซึ่งรองเท้าเขาโบไปตรงกลางบางยี่ห้อไม่ได้ทุ่มสูงขนาดนี้นะนะครับเราจะเห็นยางตรงที่มันนูนออกมานะครับเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับนูนออกมาตรงเนี้ยนะครับตัวนี้ช่วยเบรกนะครับเนี่ย ช่วยเบรกช่วยป้องกันปลายเท้านะครับนะฮะตรงนี้นะครับ เบรกได้ดีกว่าตรงหัวรองเท้าอยู่แล้วนะครับเขาเป็นยางนะครับตัวตัวนี้ก็จะเป็นผ้าตะข่ายนะครับลิ้นรองเท้านะครับนะฮะมีความใส่สบาย นะครับ ก็เป็นรองเท้าอีกตัวหนึ่งที่ใส่สบายเลยนะนะครับ นะฮะก็จะเป็นรองเท้าสไตล์ all round นะครับใครที่กำลังมองหา all round นะครับที่มีความเบาตัวนี้เบานะไม่หนักเลยนะครับเบาเลยนะถือในอยู่ในกลางๆเลยล่ะนะครับที่มีระบบ safety ที่ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วโฟมสองชั้นเนี่ยนุ่มนะครับลูกค้าหลายคนนะครับซื้อไปก็กลับมาบอกนะครับว่ารองเท้ารุ่นนี้นุ่มมาก safety มากๆเลยบางคนก็มาซื้ออีกสีหนึ่งไปเลยนะเพราะติดใจเนี่ยรองเท้ามีน้ำหนักเบาด้วยนะครับถือว่าเป็นรองเท้าสไตล์ all round ที่ครบเครื่องอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับนะก็ safety ดีๆนะครับนะฮะ support ดีๆยังช่วย balance ร่างกายด้วยนะนะครับก็เรารักแล้วนะครับกีฬาแบดมินตันก็ปกป้องร่างกายถนอมร่างกายกันนะครับหารองเท้าดีๆ support ดีๆใช้นะครับนะฮะวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Wave Stealth หก นะครับแต่เป็นเท่านี้นะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับสวัสดีครับ